ชวนหิวครับ วันนี้เรามาบรรยากาศบ้านๆเลยครับ นั่งพื้นครับผม วันนี้เรามี หมูสวรรค์ครับ หมักมา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอามาเสียบไม้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปย่าง เอาแล้วครับ ทีนี้ก็ เตาก็ติดแล้วครับ หมูผมก็เสียบไม้เสร็จแล้ว นี่ครับ ของพิเศษครับ เด็ดมาจากต้นเลยครับ นี่มีต้นตรงนู้นครับ ตรงนู้น นี่ มะละกอครับเฮ้ย นี่ก็มะนาวแม่ เด็ดมาให้ครับ <laughs> นี่มะนาวแค่นี้เองเหรอ มันก็ไม่เปรี้ยวดิ
เปรี้ยวสิ
นี่ครับ
ไม่เปรี้ยวมันก็ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่
เอา แม่ค้าเอาตำไทยครับ ตำไทยไม่เผ็ด1ครกเด้อ ครับเด้อ <laughs> บรรยากาศในบ้านครับผม วันนี้ขี้เกียจไปไหนแล้ว <laughs> นี่ครับ ในส่วนของ หมูครับ ผมหมักไว้1คืนครับ หมักกับน้ำตาลปี๊บกระเทียมแล้วก็ละไอ้ลูกผักชีครับผม รากผักชีเรามีไหมรากผักชีเราก็มีครับผม นี่ครับ มันก็จะได้ใช้เป็นสันคอหมูครับ จะได้นุ่มๆ แล้วก็มีพริกไทยด้วยนะครับ ในสูตรเขาเรียกว่าหมูสวรรค์ครับผม แต่เดี๋ยวผมทำไม่รู้จะ เป็นหมูนรกหรือหมูสวรรค์ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ย่างเนื้อได้สุกในระดับหนึ่งแล้วครับ เราก็ไปใส่ไว้ในน้ำจิ้มครับผม แช่ไปเลย น้ำจิ้มนี้ผมขอ ไม่บอกสูตรนะครับ <laughs> เป็นสูตรลับของตระกูลครับ เป็นแบบ อากงมาเข้าฝันอาม่าแล้วมาบอกให้อีกทีนะครับ <laughs> เป็นสูตรของประจำตระกูล นี่ครับ เสร็จแล้ว จากนั้นครับ ก็เอาไปย่างต่อครับ ไอ้ยา อ้าวอ้าวอ้าวลมมาครับ ลมมา นี่ครับ เสน่ห์ของเตาถ่านครับ มันจะได้ความ กลิ่นไม่ไหม้ครับ <laughs> โอ้ยหอมมากครับหอมมากไอ้พวกน้ำจิ้มที่มันมีส่วนของน้ำตาลมันหยดลงไปใน เตาครับหอมหอม นี่ครับ โอ้โห เห็นตรงเมียไปเลยตะกี้ โอ้โหนี่ลีลาครับลีลาโขกครับสุดยอดครับเอ้ย ปลาร้ากาฬสินธุ์ครับผม <laughs> ไปดูในครก โอ้ยนัว อันนี้ผมยอมแพ้เลยครับ ตำปลาร้าครับสุดโหด พริกเพียบเลย ดูครับกินกันชิวๆมะละกอตัวเองแหม อร่อยไหม สุดยอด <laughs> มีกระถินด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวเผ็ดไปครับเอาไปเก็บกระถินกันครับ อันนี้เอาไว้ตรงนี้ ได้กระถินมาแล้วครับ ป้าบใส่ส้มตำโคตรง่าย